สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สมาชิก popforex ทุกท่านครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เพื่อนๆครับ ก็มาต่อจาก อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง ผู้พัฒนานะครับ เอ่อ พยายามที่จะปรับปรุง EA นะครับ ระบบ Hedge นะครับ เพิ่มฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ดำเนินการ ให้กับ EA หลายตัวนะครับ แล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ดำเนินการต่อนะครับ ก็ได้ดำเนินการต่อแล้วก็ ทำการทดสอบ backtest นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมได้อัพ ขึ้นใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดใช้ได้เลยนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆครับ เมื่อวานนี้พยายาม เอ่อ แก้ปัญหานะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยมีหลายตัวนะครับ ที่ กับผมก็ต้องเพิ่มเพิ่มฟังก์ชันให้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ได้พยายามเอ่อปรับปรุงทั้งวันนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนๆที่สมาชิกใหม่ที่สมัครเข้ามา แล้วก็ เอ่อสมาชิกที่ เอ่อยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็แจ้งให้ ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ครับ วันนี้ก็มีสิ่ง เอ่อที่จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือมีเพื่อนๆนะครับ สอบถามมานะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ EA ไม่ออกออเดอร์นะครับ สาเหตุที่ EA ไม่ออกออเดอร์ เอ่อเพื่อนๆครับ สาเหตุที่ EA ไม่ออกออเดอร์นะครับ ผมขอสรุป สักสี่สาเหตุหลักๆนะครับ เพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับหนึ่งนะครับ การตั้งค่าฟังก์ชัน max spread ในตัว EA นะครับ เพื่อนๆอาจจะตั้ง เอ่อฟังก์ชัน max spread ต่ำเกินไปนะครับ ทำให้ EA คิดว่า เอ่อเป็น spread สูงนะครับ แล้วก็ EA ก็จะไม่ออกออเดอร์นะครับ เพื่อนๆครับ นี่คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับ สาเหตุที่สองก็คือนะครับ เพื่อนๆไม่ลง indicator ไม่ครบนะครับ หรือหรือลืมลงอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ indicator ที่ผมให้ไปนะครับ เป็น indicator หลักนะครับ ที่ใช้ในการเขียน EA ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆ จะลงในคอมพิวเตอร์หรือลงบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อนๆที่จะรันบนเซิร์ฟเวอร์จะต้องลง indicator นะครับ คือลง โฟลเดอร์ เอ่อ mql สี่ ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เอ่อลง mql สี่ ทั้งหมดที่มีทั้ง indicator แล้วก็ EA นะครับ expert advisor ด้วยนะครับ คือลงทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็จะ เอ่อได้ครบนะครับ EA ก็จะทำงานสมบูรณ์นะครับ ขอเน้นย้ำตรงนี้นะครับ เอ่อประการที่สองนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ เพื่อนๆยังไม่ได้ตั้งค่าใน mt4 นะครับ การตั้งค่าใน mt4 ก็มีค่าหลักๆสำคัญก็คือ ให้เพื่อนๆติ๊กนะครับ Auto Live Trading นะครับ Auto Live Trading ขั้นตอนตรง การลง อี เอ นะครับ เพื่อนๆจะต้องติ๊ก Auto Live Trading นะครับ ข้อสังเกตง่ายๆครับ บนหน้าต่าง บนหน้าต่างกราฟนะครับ ทางด้านขวามือก็จะมีรูปหน้ายิ้มนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็ทางด้านเมนูด้านบนนะครับ Auto Trading ก็ Auto Trading อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ดูว่าเป็นสีเขียวหรือยังนะครับ เอ่อถ้า ถ้ายังไม่กดนะครับ ก็ เอ่อรูปหน้ายิ้มก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ข้อสังเกตนะครับ เอ่อประการสุดท้ายนะครับ เอ่อไม่ออกออเดอร์ตอน backtest ครับเพื่อนๆครับ เนื่องจากเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะ backtest ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ backtest วันเสาร์อาทิตย์ ดังนั้น เอ่อเพื่อนๆอาจจะลืมเรื่องค่า spread ไปนะครับ ค่า spread ในวันเสาร์อาทิตย์นี่ มันจะห่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลา backtest เพื่อนๆจะต้องใส่ค่า spread เอ่อตามความจริงตามประเภทบัญชีของเพื่อนๆนะครับ เช่นบัญชี zero เนี่ยก็อยู่ศูนย์ หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคู่เงินนะครับ สำหรับทองคำก็อยู่ประมาณยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับบัญชีอื่นๆอย่างเช่นบัญชีโปร นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก ห้านะครับ ค่า spread อยู่ประมาณห้าขึ้นไปถึงสิบนะครับ ค่าบัญชีประเภทเอ่อประเภทบัญชีเซนอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะ อยู่ประมาณสิบนะครับ ถึงสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลา backtest นะครับ ให้ใส่ ค่า spread ตามความเป็นจริงนะครับ โดยเฉพาะ อี เอ POPFOREX เนี่ยนะครับ เน้นค่า spread นะครับ เน้นค่า spread เป็นหลักในการคำนวณ ในการออกออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหากไม่ใส่ หรือใส่ไม่ตรงนะครับ ค่าที่ได้จากการทดสอบก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับเพื่อนๆครับ เวลาเพื่อนๆ backtest อาจจะคลาดเคลื่อนไปหรือไม่ออกออเดอร์นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็น ข้อคิดประจำวันนะครับ คราวนี้เรามาดูว่านะครับสิ่งที่ที่กับผม เอ่อได้ได้ตั้งค่าไว้นะครับ และได้เพิ่มฟังก์ชันให้กับ อี เอ เอ่อที่เพิ่มไปนะครับ มี อี เอ เอ่อเทรดทองคำนะครับ เอ็ก เอ ยู เอ่อ Gold นะครับ เอ่อ อี เอ Super Model นะครับ อี เอ Trend Line ทั้งหมดนะครับ ที่ใช้เพิ่มฟังก์ชันระบบ Hedge เข้าไปนะครับ คราวนี้เพื่อนๆมาดูนะครับว่าเพิ่มอะไรไปนะครับ มาดูเมนูนะครับ ค่าต่างๆนะครับ เอ่อก่อนอื่นให้เพื่อนๆมาดูตรง Option ตรงนี้นะครับ เมนูด้านบน Option Automatic นี้นะครับ เอ่อเรียนไปทางสมาชิกใหม่นะครับ ก็เน้นย้ำว่า EA ทุกตัวนะครับ สามารถใช้เป็นเครื่องมือเทรดได้นะครับ ก็คือถ้าตรงคำว่า Automatic ตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กเป็น false นะครับ ถ้าเราติ๊กเป็น false EA ก็จะไม่เทรดครับเพื่อนๆครับ EA จะไม่เทรด จะไม่ออกออเดอร์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเรียกใช้ปุ่ม Show Bottom Trade ตัวนี้นะครับ ให้เป็น True ให้โชว์ปุ่มเทรดนะครับ EA ก็จะเป็นเครื่องมือเทรดโดยปริยายนั่นเองนะครับ ก็คือเราออกออเดอร์แทนแทน EA นะครับ แล้ว EA ก็จะเป็นตัวที่แก้ไม้ให้เรานะครับ ตามโมเดลนะครับของ EA เลยนะครับ ก็คือเราเป็นผู้ออกออเดอร์แรกนั่นเองนะครับ ก็ขอเน้นย้ำว่าเพื่อนๆสามารถใช้ EA ทุกตัวเป็นเครื่องมือเทรดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหา EA ตัวอื่นเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ Show Arrow นะครับเอ่อในการรัน EA นะครับ ก็จะมี Arrow นะครับ สีน้ำเงินสีแดงใช่ไหมครับ เมื่อมันออกออเดอร์นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถตั้งให้โชว์หรือไม่โชว์ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น True หรือ False นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการโชว์ Average Price นะครับ Average Price ก็ตัวนี้ก็คือแสดงราคาค่าเฉลี่ยของราคานะครับ ว่าออกออเดอร์เท่าไหร่นะครับฟังก์ชันที่เพิ่มวันนี้นะครับ มาดูฟังก์ชันตรง Hedge Lot นี้นะครับ Hedge Lot นะครับ ก็จะเพิ่มเมนูให้เลือกอยู่สามรายการนะครับ เมนูอยู่สามรายการหนึ่งฟังก์ชัน Hedge นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุมหลักทั้งหมดนะครับ ถ้าติ๊กเป็น false นะครับ ระบบ Hedge ทั้งหมดจะไม่ทำงานเลยนะครับ อันนี้คือตัวคุมสองตัวล่างนี้นะครับ ฟังก์ชัน Hedge นี่ถ้าเป็น false ติ๊กตัวเดียวนะครับ จะไม่ออกระบบ Hedge จะไม่ทำงานเลยนะครับ หากเพื่อนๆติ๊กเป็น true นะครับ ระบบเป็น true แล้วนะครับเพื่อนๆเอ่อเมนูที่เพิ่มขึ้นมานะครับ Hedge Order Stop หมายความว่าออกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือออกฝั่งตรงข้ามกับเอ่อ line นะครับ ออกออเดอร์เอ่อ trend line ที่ follow trend นะครับ จะออกออเดอร์ตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็คือป้องกันการคือระบบ Hedge นะครับ ออกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี Hedge แบบใช้ pending limit เข้ามาช่วยนะครับ limit pending เข้ามาช่วยอีกหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้ ปิดออเดอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อช่วยออเดอร์ Hedge อีกแรงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะ ใช้เป็น ออก Hedge ไม้เดียวหรือออก pending ร่วมด้วยก็ได้นะครับ ถ้าออกไม้เดียวเพื่อนๆไม่ออก pending เพื่อนๆก็มาติ๊กตรงนี้เป็น false นะครับ เป็น false แล้วก็ เอ่อ pending นี่ก็จะมีค่า gap นะครับ หรือค่า length step นะครับ ตัวคู่เงินนี้ตั้งไว้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ คือระยะห่าง pending เนี่ย สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ระบบ Hedge lot นี่เป็น สอง เท่านะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ คือวันนี้ก็คือเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกว่าจะ Hedge หรือไม่ Hedge นะครับ หรือใช้ pending มาช่วยไหมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ ค่า default ตัวนี้ผมปรับไว้เป็น true ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันทำงานนะครับ หากเพื่อนๆไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบระบบ Hedge หรือ จะใช้ระบบ โมเดลนะครับ โมเดลในการทำงานอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็มาปิด ฟังก์ชัน Hedge ตัวนี้นะครับ ก็ อี เอ ก็จะทำงานโดยใช้ระบบโมเดล follow trend นะครับ ซึ่งเป็น อี เอ follow trend อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองทดสอบดูว่าเพื่อนๆชอบลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ เมนูที่ที่กระผมเพิ่มให้วันนี้นะครับ ให้ อี เอ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ห้า ตัว เพื่อนๆลองลองไปทดสอบดูนะครับว่า ที่เพิ่มให้นั้น เพื่อนๆพึงพอใจไหมหรือปรับค่าดูนะครับ ปรับค่าดูว่า พึงพอพอใจไหมนะครับ เอาเราเราลองมาทดสอบนะครับ เอ่อผมจะเอา automatic นี่ติ๊กเป็น true นะครับ เอาปุ่มเทรดออกนะครับ ปุ่ม เอ่อ buy sell นะครับ bottom ออกนะครับ ไม่ให้โชว์นะครับ เอ่อ ใช้ค่า sensitive นะครับ ค่า sensitive ก็มีความสำคัญนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ปรับไว้ที่สามนะครับสำหรับคู่เงิน เอ่อปรับไปที่สามทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนค่าอื่นๆ ที่ปรับให้นะครับ ก็คือ เอ่อ order start multiple หนึ่งนี่เป็นสองนะครับ order start multiple สองเป็นสี่นะครับ ก็คือสี่ order นะครับ สังเกตที่ multiple สองนี่นะครับ สี่ order แล้ว hedge เลยนะครับ ผมผมลดลงมาจากห้าเหลือสี่นะครับ hedge เลยนะครับ อ่าลองดูนะครับ ขอปรับเส้นนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างคู่เงิน เอ่อ อี เจ นะครับ อี เจ นะครับ ที่ Time Frame เอช สี่ ครับเพื่อนๆครับ ส่วนใหญ่ อี เอ ผมจะเน้นที่ Time Frame ใหญ่เป็นหลักนะครับ แล้วก็สำหรับ Super Model นี่ก็จะเน้น Time Frame เอช สี่ ครับเพื่อนๆครับ ผมลองข้ามเร็วๆนะครับ คอมพิวเตอร์จะช้านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นว่ามันมันเห็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆไปสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะเห็นออเดอร์ที่เท่าไหร่ได้นะครับ เอ่อปกติแล้ว อี เอ จะ follow trend นะครับ จะ follow trend ก็คือ จะใช้ indicator ร่วมกับระบบ Hedge นั่นเองนะครับ ก็คือออก follow trend สี่ไม้นะครับ หากผิดทาง ระบบ Hedge ก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดอธิบายนะครับ เดี๋ยวถ้า E เห็นมันเกิดขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้คือการผสมผสานนะครับ ระหว่างระบบ follow trend กับระบบ Hedge ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้สี่ออเดอร์แล้วนะครับ ครับ อ่า ครับ ถ้าสี่ออเดอร์นี่ ถ้ามันเคลียร์ได้มันก็จะเคลียร์นะครับ อ่า ถ้าเกินนะครับ ผมหยุดดูให้ดูนะครับ ตัวนี้ลักษณะตัวนี้หมายความว่านะครับ ตัวนี้มันเป็นออเดอร์ที่ห้าแล้วนะครับ ออเดอร์ที่ห้า จะเห็นว่ามี pending ขึ้นมาหนึ่งนะครับ pending ตัวนี้ก็คือ เอ่อ เป็นการ ช่วยนะครับ ช่วย ออเดอร์ buy ที่ที่เป็นออเดอร์ hedge buy นะครับ ด้านบนนะครับ ซึ่งผิดทางนะครับ เป็นออเดอร์ที่ช่วยนะครับ หมายความว่าถ้ากราฟย่อลงมา มันจะชน pending ข้างล่างนะครับ ซึ่งจะเป็นออเดอร์ช่วยนะครับสำหรับ เอ่อ ออเดอร์ด้านบน อีกทางหนึ่งนะครับ หมายความว่าถ้ากราฟย่อลงมาแล้วแตะนะครับ ก็จะเป็นออเดอร์ที่หกใช่ไหมครับ แล้วกราฟขึ้นไปใหม่ สมมติว่าขึ้นไประดับเดียวกันกับออเดอร์ที่หนึ่งนี้ มันก็จะเคลียร์ออเดอร์เลยครับเพื่อนๆครับ มันจะเคลียร์ออเดอร์เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นกว่าที่กราฟจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เอ่อ ถึงไม่เกี่ยวนะครับ ถึงไม่เกี่ยวออเดอร์ล่าง มันขึ้นไปข้างบน เอ่อ อี เอ ก็ปิดกำไรอยู่ดีครับเพื่อนๆครับ ผมจะให้ดูนะครับว่ามันปิดจริงไหมนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับพอดีผมเร่งมันนะครับ จะเห็นว่านะครับ เมื่อขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบน เออจะเห็นว่าเมื่อกี้นี่มันลงมาเกี่ยวข้างล่างนะครับ ขึ้นไปข้างบน ก็ปิดกำไรไปนะครับ เมื่อปิดกำไรไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตว่ามันจะ follow trend นะครับ มันจะเป็นขา buy ขึ้นไปต่อนะครับ นะครับ ผิดทางลงมานะครับ อันนี้ buy อยู่นะครับ ผิดทางลงมาก็จะมีเอ่อ pending order กับ order ที่ hedge ลงมานะครับ คือถ้ากราฟย่อขึ้นไป แล้วลงมานะครับ อี เอ ก็จะปิดเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ แสดงว่ากราฟไม่ได้ย่อ เอ้ยไม่ได้ย่อขึ้นไปนะครับ กราฟลงมาเลย อี เอ ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ อี เอ ก็จะปิดออเดอร์ ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเพิ่มมาให้วันนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองไปทดสอบว่านะครับ ตัวเลขเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขา buy นะครับ ลงมานะครับเห็นนะครับ เพื่อนดูนะครับ ลงมาใหม่นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เออมันจะขึ้นมันจะขึ้นไป เออแต่ออเดอร์ sell นะครับ หมายความว่า มันติดขา buy อยู่สี่ไม้ใช่ไหมครับ ขา sell นี้พยายามจะเร่งให้ปิดนะครับ โดยมีออเดอร์ สำรองออเดอร์ support คือ pending ด้านบนนะครับ หากไปเกี่ยวนะครับ แล้วลงมานะครับ อี เอ ก็จะปิด ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือแนวคิดครับเพื่อนๆครับ แนวคิดที่ผมผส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 านให้ในวันนี้นะครับ ก็ได้ไปรวมกับ อี เอ เทรดทองคำแล้วก็ อี เอ trend line ทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทดสอบดูนะครับว่า แนวคิด ผมวันนี้นะครับได้ คิดว่าพอใช้ได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็ได้พยายามทดลองแล้วก็ นั่งทดสอบทั้งวันครับเพื่อนๆครับ ผลปรากฏว่าก็ก็เคลียร์ได้ครับ ไม่ว่ากราฟจะไปทางไหนก็เคลียร์ได้ เพื่อนๆลองทดสอบดูนะครับ แต่ก็ขอเน้นย้ำว่านะครับ ระบบ hedge นะครับ ระบบ hedge เป็นการป้องกันพอร์ตนะครับ ไม่ใช่เป็นการทำกำไรนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นการ hedge ก็มีความเสี่ยงตรงที่ หากกราฟ sideway นะครับ หากกราฟ sideway การ hedge ก็อาจจะ เออก็คือกลับไปกลับมาหลายรอบนี้นะครับ ก็ หลอตอาจจะ over ไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ ลองตั้งเวลาหรือช่วงเวลาที่กราฟมันวิ่งนะครับ เออเป็น อี เอ ที่ที่ชอบกราฟวิ่งครับ อี เอ popforex นะครับ คือ sideway นี่ อาจจะมีบางตัวนะครับที่เหมาะนะครับ เอออย่าง อี เอ Follow สิบ นี่ก็ใช้ได้ครับเพื่อนๆครับ เป็นถึง sideway ได้ก็ก็ไม่ออกออเดอร์ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ E H นี่ E H ที เอฟ Daily นี่ก็อาจจะไม่ชอบ sideway อย่างนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ขึ้นลงขึ้นลงนี่มันก็จะออกหลายไม้ใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆ backtest และทดสอบนะครับ หาค่าเป็นของตัวเองนะครับ ผู้พัฒนาเองก็พยายามจะ หาค่าที่ดีที่สุดนะครับ หาค่าที่ดีที่สุดเพื่อให้เพื่อนๆ ได้ใช้นะครับ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกอาทิตย์ครับ ผม backtest ทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อ ทำค่าที่เพื่อนๆแนะนำแล้วก็ เอ่อ หา EA นะครับ หาแนวคิด EA ในในเน็ตในอะไรต่างๆนะครับ เพื่อมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ที่วางเป้าหมายไว้นะครับ ก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผู้พัฒนาก็จะเริ่มพัฒนา อี เอ mt5 แล้วนะครับ ก็จะ ตอนนี้ mt4 ก็ยังไม่บรรลุ เป้าหมายนะครับ เพราะว่า มีสิ่งที่เพิ่มเติมเรื่อยเลยครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าการพัฒนานั้น เมื่อได้พบสิ่งดีๆนะครับ แนวคิดมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อก็จะเร่งพัฒนาตัวนี้ให้ให้ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ ไปต่อยอด mt5 ต่อไปนะครับ เพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่มีความสนใจนะครับ ก็ สมัคร ใต้ลิงก์นี้ได้นะครับ ใต้ลิงก์คลิป YouTube หรือเข้าไปโหลดในห้อง Google Drive ทดสอบก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบและพึงพอใจนะครับ ก็สมัครนะครับ สมัคร เอ่อทางทางโบรก Exness นะครับ ซึ่งเป็นโบรก อันดับหนึ่งนะครับ ฝากถอนรวดเร็วนะครับ เคยทดลองแล้วนะครับ ห้า นาทีฝากถอนเข้าบัญชี รวดเร็วมากนะครับ ขอชื่นชมทางโบรก Exness ครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นี้ก็ให้เพื่อนๆ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ ยังไม่ดาวน์โหลดก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ สมาชิกใหม่ ผมได้ฝังโค้ด EA ไว้ให้แล้วนะครับ ก็เรียนว่า โค้ด ไอ ดี EA นะครับ ทาง Exness แจ้งให้ผมทราบอัตโนมัตินะครับ สมาชิกไม่ต้องแจ้งมานะครับ สมาชิกไม่ต้องแจ้ง ไอ ดี มานะครับ สมาชิกสมัครเสร็จก็รอไม่เกินหนึ่งวันครับ แล้วเข้าไปโหลดที่ห้อง Google Drive ได้เลยนะครับ การอัปเดตนะครับ การสมัครใหม่ การเปิดบัญชีใหม่ทุกครั้ง เพื่อนๆจะต้องเข้าไปโหลด EA ใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นการฝังโค้ดไว้ใน EA นะครับ ไม่ใช่การออนไลน์ครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่การออนไลน์ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี เอ่อในสัปดาห์นี้ขอให้ประสบความสำเร็จในการเทรดครับ แล้วก็ เอ่อหมั่นฝึกฝน backtest บ่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ